ปังปอนขยับโยกมา เพชรเมืองพระหาจังหวะ ซ้ายกับขวาซ้ายของปังปอน เพชรเมืองพระขยับโยกขวาไม่มีจังหวะทีขวา ทีตัดศอกขึ้นไปเลยปังปอนเป็นเหมือนกัน ผู้ยังยันกัน ยังตีกันไม่ได้กรรมการก็แยกมากลางเวที ปังปอนโยกมา โยกหาจังหวะวางแข้งซ้าย เพชรเมืองพระยังไม่มีโอกาสตอบโต้ อีก คู่ยังขยับโยกหาจังหวะซ้ายขวาครับเกี่ยวได้บอลหักเท ซ้าย ของปังปอน อาวุธเริ่มรุนแรงขึ้นมาครับยกที่สองนี้เป็นพระวางขวาเอาไปหลบใน พยายามไล่แขนปังปอนพยายามจะหาศอกหักเท แล้วผมก็ ลงไปอยู่ด้านล่าง หมด ยกที่สองครับ
หมดยกที่สองครับ ยกที่สามครับ เพชรเมืองพระแดงครับปังปอนน้ำเงินครับ
ยกที่สามแล้ว ใส่กันให้เต็มที่ สมกับเราได้ชิงแชมป์ว่างวันนี้ครับนะใครจะได้คาดเข็มขัดเดี๋ยวรู้ แทงเพชรเมืองพระพยายามเด้งขึ้น ปอนก็พยายามขัดไล่ ปอนเด้งเข้าขวา แทง กด ทั้งคู่ยังปริ้นกันหาจังหวะ ยังไล่แขนติดเข้าขวาปอนเด้งซ้าย ปอนพยายามนั่งได้กดตกเข้าซ้ายปอนพยายามรัดล่างกรรมการแยก คู่นี้ถือว่าใครจะเป็นแชมป์เหมือนกันเป็นพระ ตีเข่าขวาสะบัดศอกเข้าไปสับศอก
โอ้
ปังปอนรูดจิ้มออกมาปังปอนรูดพยายามพลิกแทง พยายามรัดล่าง ปอนวางซ้าย ทีบซ้าย เพชรเมืองพระก็ไล่ตอนมาทีเดียว เดี๋ยวจะแทง ปอนพยายามดันเพชรเมืองพระแทงกับขวาปอนดันพยายามปริ้น ไม่มีจังหวะที่แทงตอบโต้ มันพยายามดัน เด้งเชือกไปทีเดียว เพชรเมืองพระเดินขยับหน้า แทงทางจะปัดศอกขวาเข้าไปโอ้โห ปอนได้ตี ปอนได้ตีกดซ้าย ซ้ายของปอน เพชรเมืองพระวางขวาต่อยกระจอกซ้ายมา ต่อยขวาซ้าย เอาละครับ พยายามเดินหน้าต่อยกับซ้ายเป็นมงทาง อุณหภูมิเดือดยกที่3นี่แล้วครับ ขยับเดินหน้า เพชรเมืองพระเดินก็ขวายาวขวายาวซ้ายบอล ซ้ายเพชรเมืองพระแทงแล้วก็ศอกมา วางด้วยซ้าย ซ้าย เพชรเมืองพระพยายามประกบใน บอลดัน ดันกันไม่ได้ ดันก็แยกทั้งคู่ เพชรเมืองพระเดินขยับหน้าต่อ ซ้ายของบอลเพชรเมืองพระจับเกี่ยวได้บอลแทงแล้วคา หมดยกที่3
หมดยกที่3ครับ
ตัวนี้ก็สร้างสีสัน สาวสวยยกป้าย บอกยก ซ้ายของปอนเพชรเมืองพระเดินตัดล่างจับเกี่ยวได้ต่อยหมัดขวาแทงขวา ปอนงัดได้ก็เดียวเตะซ้ายขึ้นมาพยายามจะหัก เพชรเมืองพระเดินขยับหน้าวางแข้งขวา บอล สะบัดตบออกไปซ้ายเพชรเมืองแทง บอลพยายามจะปลิ้น แต่เพชรเมืองพระโหนไป บอลปลิ้น ซ้ายของมังกรถีบซ้ายเพชรเมืองพระวางแข้งขวาบอลวางซ้ายจับเกี่ยวได้พยายามจะโหนแทง แทง บอลพยายามจะเปรี้ยง เอ๊ะแทง พยายามจะพลิกมาพลิกมาแทงซ้าย เอาละครับ ตอนนี้แฟนหมัดมวยนั่งก็ไปเก็บซ้าย เพชรมังกรแทงฟัดศอกซ้ายศอกขวาแทงขวาซ้ายซ้ายศอกเข้ามา ปอนพยายามไล่เพชรเมืองพระพยายามจะเร่งกรรมการขึ้นจบคู่ไป แยกทั้งคู่ไปกลางเวทีใหม่ เอาละครับนั่งกันไม่จริงกับซ้ายของปังปอน ปังปอนก็เกี่ยวได้ พยายามจะหักมุมปังปอนให้เป็นแข้งของขวาขวา ขวา ขวาของปังปอนจับจะได้เกี่ยว จะเกี่ยว ขวาดูไปจะเกี่ยวได้หักเหก็แทง เพชรเมืองพระเดินขยับหน้าปังปอนเดิน ซ้าย เกี่ยวได้อับแข้งสะบัดศอกเข้ามาหักเท เพชรเมืองพระเดินขยับหน้าต่อ ปังปอนจะวางซ้ายเพชรเมืองพระจะวางขวา อีกการเขาว่าปอนปังปอนวางซ้ายลูกเกี่ยวได้ ปังปอนเดินหน้าขยับหน้ามา ซ้าย เป็นเดินขยับบ้างมังกรปล่อยให้เพชรเมืองพระเดินมา ซ้าย แทง หมดยกที่สี่
มวยที่สี่ครับ ยกที่ห้าสุดท้ายครับ เพชรเมืองพระ ลูกเจ้าพ่อกรรมการแดง ปังปอนหมูปิ้งเราจะเบอร์น้ำเงินครับชิงแชมป์ชมรมสยามภาคกลางตะวันรุ่น122 ปอนด์ครับ
ครับในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านสสมนเทียนสมประชาและพันตำรวจโทณรงค์สิงห์สวัสดิ์ครับ ด้านบนเวทีครับ เพื่อคาดเข็มขัดให้กับผู้ชนะในคู่นี้ครับ แล้วก็ขอกราบเรียนเชิญสักขีพยานด้วยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
รอประกาศคะแนนครับ ตรงกลางลูก ฟังประกาศคะแนน
ต่อไปเป็นคะแนน ของคู่มวยชิงแชมป์รุ่น
ฟังประกาศคะแนน
จูเนียร์เฟเธอร์เวท กรรมการสมบูรณ์เจ้ากันหา ให้ ฝ่ายแดง 49 น้ำเงิน 48 กรรมการวิเชียรนาคเอก
49 48
ให้แดง 49 น้ำเงิน
49 48 2 เสียง
48 กรรมการพิรุณ มาริศให้แดง 49 น้ำเงิน
ชนะเอกฉันท์ครับ49 48 3 เสียงครับ
48 ผู้ชนะได้แก่เพชรเมืองพระลูกเจ้าพ่อกุมภกันครับ
เรียบร้อยครับ
ในโอกาสนี้ขอกราบเรียนเชิญท่านสสมนเทียนและท่านพันตำรวจโทณรงค์สิงห์สวัสดิ์นะครับคาดเข็มขัดให้กับ
คาดเข็มขัด
แชมเปี้ยนนะครับ
เพชรเมืองพระโรจภาคประการเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปด้วยคะแนน
ขอกราบเชิญครับ
49-48 ทั้ง3เสียงครับเอกฉันท์ครับ เอาละ เตรียมตัว เอาละอึ๊บ ยกมือ เชิญครับเชิญเชิญเชิญ เข้ามาให้หมดเลย มองกล้อง เยอะ โอ้โห เต็มเลย โอ้โหได้แล้วครับ โอเค มาเดี๋ยวลูกมาเดี๋ยว
ครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับนะท่าน
ชูการ
พันตำรวจโทณรงค์สิงห์สวัสดิ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรห้วยงูและ ท่านสสมนเทียนสมประชาครับ
ต่อไปเดี่ยวครับมา
ครับ
เต็มตัว
ศึก
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ดาวรุ่งหนึ่งทีบวกสวริษฐา